สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai blogspot.com นะครับ นี่ครับ กำลังอยู่ในทะเลทรายนะฮะ หรือว่า White Sand Dune นะครับ เมือง Mui Ne ประเทศเวียดนามนะฮะ ภาษาเวียดก็โดยกัดจังนะก็คือ เนินทรายสีขาวนะฮะ ใหญ่มากครับ นั่นคือขนาดบนนะฮะ จริงๆบริเวณของรอบ Mui Ne เนี่ยก็เป็น เนินทรายตลอดนะครับเพียงแต่ว่าจะมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม แต่บริเวณนี้เนี่ย มันไม่มีต้นไม้นะครับ แล้วก็ มองไปนะครับ มันไม่ผิดกับอยู่ในทะเลทราย ครับวิวสวยมากสำหรับคนชอบถ่ายรูปนะครับ จะสูง นะครับนั่งเล่นอยู่บนยอดสันทราย